เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะในส่วนของนาฬิกากันเด็กหายนะคะ กล่องนาฬิกาน่ารักมากนะคะ ก็มาดูของในกล่องนะคะ อันนี้ก็ เป็นในส่วนของนาฬิกานาฬิกาจะมีทั้งหมด4สี ชมพูฟ้าเขียว ส้มนะคะ นะในกล่องนี้ก็จะมีคู่มือให้มีที่ชาร์จให้นะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยสติกเกอร์กัน รอย นะมีทั้งหมด4แผ่นนะคะอันนี้ติดไปแล้วแผ่น หนึ่ง เอ๊ะยังไม่ได้ติดเลยเหรอ ยังไม่ได้ติดเลย ก็จะมีสติกเกอร์กันรอยให้นะคะตรงนี้นะทีนี้มาดูนาฬิกานะคะนาฬิกาก็น่ารักดีนะคะลูกไม่ใส่ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะผู้ใหญ่ก็ใส่ได้หรือให้คุณพ่อใส่ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียเลยเนี่ยก็คือสายเนี่ยมันจะเป็นสายยางฝืดๆซึ่งก็คือคงจะดำได้ง่ายเลยแหละทีเดียว นะคะในส่วนของนาฬิกานะคะจะมีปุ่มทั้งหมด4ปุ่ม1 2 3 4มีตัวเลขเขียนไว้อยู่ นะคะช่องตรงนี้คือช่องลำโพงนะ อันนี้คือ ช่องชาร์จ ไว้เสียบที่ชาร์จ นะคะตรงนี้นะ แล้วก็ด้านนี้ใส่ซิมอันนี้จะแกะยากนิดนึงซิมที่ใช้ต้องเป็นไมโครซิมนะคะ แล้วก็ นาฬิกาเนี่ย ฟังก์ชันหลักของนาฬิกาเลยก็คือ เราสามารถที่จะ รู้ได้ว่าเด็กอยู่ที่ไหน แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาที่นาฬิกาได้ นาฬิกาเนี่ยจะรับสายได้ทั้งหมด8สายแต่จะโทรออกได้3สายนะคะ ทีนี้เขาก็ทำมาเนี่ยก็ใช้งานง่ายสำหรับเด็กก็คือใช้งานได้ง่ายเลยคือ กดรับเนี่ย รับที่เบอร์ไหนก็รับที่ช่องไหนก็ได้นะ คือกดอันนี้ก็ได้กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ นะคะคือพอมีสายเข้าปุ๊บก็คือกดรับอย่างนี้ก็ได้ เวลาโทรออก ก็คือโทรได้3เบอร์1 2 3นั้นเนี่ยเราก็คือกดค้าง ก็แล้วแต่ว่าเราเซตเบอร์ที่1สมมุติเบอร์ที่1เป็นเบอร์คุณแม่กดค้างปุ๊บก็จะโทรเข้าเบอร์คุณแม่อันที่2กดค้างปุ๊บก็จะโทรเข้าเบอร์คุณพ่ออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการกดวางสายนะส่วนด้านหลังของนาฬิกาตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ อุณหภูมินะคะช่องสีดำคือถ้าเกิดว่าเด็กถูกถอดนาฬิกาออกเนี่ย มันก็จะ alarm เตือนมาที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้ในโทรศัพท์คือ alarm เตือนมาที่โทรศัพท์เรานั่นแหละ นะคะนะอันนี้นะต่อไป เราไม่ต้องตั้งนาฬิกาเราไม่ต้องตั้งเวลาที่ตัวของนาฬิกาเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องไปโหลดแอปมานะ ซึ่งเดี๋ยวจะฉายให้ดูต่อไปนะคะ